สวัสดีค่ะ วันนี้เปิ้ลพาไปดูที่ดินติดเขานะคะ เป็นที่ดินที่อยู่แบบนี้ค่ะ ตีนเขาเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ตามถนนเส้นนี้ไปเลย
สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องที่ดินชะอำหัวหิน วันนี้เราพามาดูที่ดินหนึ่งแปลง ที่อยู่ใกล้กับเขานางพันธุรัตน์นะครับ ตรงนี้ที่ผมยืนอยู่ คือที่ดินแปลงที่จะขายนะครับ แปลงนี้ก็ ที่เห็นโล่งๆเนี่ยครับ ทั้งหมดเนี่ยครับ10 ไร่ ไร่ละ1 ล้านบาทนะครับ อยู่ในอำเภอชะอำตำบลชะอำนะครับ จังหวัดเพชรบุรี วันนี้น้องตาลไม่ได้มานะครับ ก็ ไม่ได้วัดกันนะครับ เพราะว่าที่มันฟางครับฟางมากตรงเนี้ย ทางนู้นก็ ทางที่เขาอะใกล้ติดเขาน่าจะเป็นถนนนะครับ แล้วก็เส้นตรงนี้ ก็จะเป็นถนนเข้ามานะครับนี่ครับ ครับตรงเขาเป็นถนนลาดยางนะครับของ อุทยานนางพันธุรัตน์นะครับ ก็รวมทั้งแปลงกล้วยนี้ด้วยนะครับ ครับก็ดินตรงนี้ก็เป็นดินร่วนนะครับ เป็นดินร่วนปน ดินเหนียวปนทรายนะครับ ตรงนี้ก็จะปลูกอะไรก็งามนะครับ ครับเนี่ยดินเนี่ยครับ เป็นดินเขานะครับ ดินเหนียวปนทรายนะครับ ก็เป็นดินร่วนนะครับ ก็ตรงนี้ มีบ้านคนอยู่นะครับนั่นนะมีรถเครื่องจอดอยู่ มีเพื่อนบ้านนะครับ แต่ก็ สำหรับคนที่ชอบ เงียบๆนะครับ ต้องเงียบจริงๆนะครับ <laughs> อากาศบริสุทธิ์ครับ เขาลูกนี้เป็นเขาหินนะครับ เป็นเขานางพันธุรัตน์ ที่อยู่ในชะอำนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเช็คหน้าฟ้างให้นะครับ ว่าเท่าไหร่นะครับ วัดจาก Google นะครับ เดี๋ยวมาครับ
ระหว่างที่เรารอคุณอาร์ตไปวัดทางอากาศนะคะ เราก็เดินดูบริเวณรอบๆของที่ดินก่อนนะคะ ที่ดินแปลงนี้ สภาพที่ดินนะคะ เป็นที่ดอนนะคะ อยู่ติดกับ ตีนเขาเลยนะคะ จะมีแค่เพียงถนนลาดยางกั้นนะคะ ทางเข้ามาก็เข้าเส้นของ วนอุทยานเขานางพันธุรัตน์นะคะ เข้ามาเลียบเขามาตลอดนะคะ ก็จะมาถึงที่ดินแปลงนี้นะคะ ขับรถตามเส้นหลักของเส้นที่เป็นถนนลาดยางติดเขาเลยนะคะ พอเรามาถึงที่ดินแปลงนี้ก็จะเห็นว่า ภูเขาอยู่ใกล้มากๆนะคะ แล้ว ดินตรงนี้นะคะสามารถปลูกทุเรียนได้นะคะ ถ้าท่านใดที่สนใจทำเกษตรนะคะ ก็สามารถลงทุเรียนได้นะคะ เป็นดินเขาเรียกว่า ดินทรายอะค่ะ ดินทรายปนดินเหนียวอะค่ะ มันทำให้กลายเป็นดินร่วนนะคะ ก็สนใจยังไงก็มาดูนะคะ นี่ก็ปลูกต้นกล้วยเนี่ยงามมากๆนะคะ ที่ดินก็เป็นโฉนดด้วยนะคะ เสาหินที่เปิ้ลเช็คกันก็มีครบนะคะ ตรงนี้นะคะจะอยู่ในส่วนของด้านหัวของแม่นางพันธุรัตน์นะคะ บริเวณรอบๆก็จะมีเพื่อนบ้านที่เขาทำไร่สวนอยู่ใกล้ๆนะคะ น้ำก็ดึงมาจากน้ำคลองนะคะ เป็นคลองตัดผ่านกับ บริเวณทางเข้า กับเขามานะคะ ไฟฟ้าก็มีนะคะ ขอเดินต่อมาจากบ้านเพื่อนบ้านที่เขามาปลูกก่อนหน้านี้อยู่แล้วได้นะคะ
ฮัลโหล ฮัลโหล test ฮัลโหลครับฮัลโหลครับ ครับก็ลองคร่าวๆดูแล้วนะครับ ด้านนี้ไปทางนี้ทิศเหนือไปทิศใต้เนี่ย100 เมตร ส่วนทิศ ตะวันตก ทิศทางเขาเนี่ยครับ ไปทางตะวันออกเนี่ย160 เมตร เป็นโฉนดคุดแดงนะครับ พร้อมโอน สำหรับวันนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ